ตัวที่มิ้นใส่อยู่ค่ะ เป็นตัวกระต่ายนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะโอ้แบบนี้ก็น่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับมิ้น AMASS Me อีกเช่นเคยนะคะ อี พี นี้ค่ะ มิ้นจะพาทุกคนนะคะ มาช้อปปิ้งที่ Multi Luxury Brand ค่ะ ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามค่ะ อยากรู้ว่า AMASS Me พาแบรนด์อะไรมาบ้าง ตามมิ้นมาเลยค่ะ เรามาดูกันที่แบรนด์แรกนะคะ อย่างแบรนด์ ที เอส เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกาค่ะ
ความพิเศษของแบรนด์นะคะ ก็ยังคงใช้ผ้า cotton comp หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการผลิต เนื้อผ้าใส่สบาย ลวดลายก็น่ารัก ตอบโจทย์ everyday look มาก ๆ เลยค่ะ
มาต่อกันอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ อย่างแบรนด์ Jungle Me นะคะ เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ที่ pattern ของเขานะคะ จะมีความน่ารักและมีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่ซ้ำใครเลยค่ะ มาต่อกันที่ New Collection นะคะ กับแบรนด์ Kamuni ค่ะ เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ที่เลือกใช้วัสดุผ้า cotton ออร์แกนิกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากแหล่งปลูกฝ้ายทางธรรมชาติค่ะ ถัดมานะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาแบรนด์ Evening Dress นะคะ ที่มีเอกลักษณ์และ story ไม่ซ้ำใครนะคะ มิ้นขอแนะนำเลยค่ะ แบรนด์ Gordinine คิว ซี ค่ะ เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะคะ
ชุดของแบรนด์ค่ะจะมีความ timeless เรียบหรูใส่ไปงานไหนๆนะคะ ก็โดดเด่นและมีสไตล์มากๆเลยล่ะค่ะ
มาต่อกันที่แบรนด์กระเป๋ากันบ้างดีกว่าค่ะ
ซึ่งในทุกใบนะคะผ่านการตัดเย็บแบบ handmade ค่ะ และเลือกใช้วัสดุหนังแท้เกรดพรีเมียมด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะจะมีแรงบันดาลใจที่แตกต่างกันออกไปในทุกๆคอลเลกชันเลยค่ะ
แบรนด์สุดท้ายนะคะที่สายมูอย่างมิ้นพลาดไม่ได้ค่ะ กับแบรนด์คาปาริโกนั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นแบรนด์สายมูนะคะ ที่มีไว้ครอบครองแล้วเนี่ยจะช่วยดึงดูดทรัพย์สี่ทิศแปดทาง เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครก็รักค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะจะอยู่บนปุ่ม command บน MacBook ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมีคอลเลกชันเสื้อ สิบสอง ราศีที่ให้คุณลูกค้าเลือกใส่ได้ตามราศีของตัวเอง เพื่อเสริมความปังอีกด้วยค่ะ
คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออัปเดตโปรโมชั่นนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ ไลน์ Official นะคะ at sign amass dot me ค่ะ หรือช่องทางต่างๆนะคะ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ อี พี หน้าจะพาไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน AMASS Me สวัสดีค่ะ